กระชับอก ยกต้นแขน แบนหน้าท้อง สตองด้านข้าง ทำได้ครบจบในคลิปเดียวจริงเหรอ อยากรู้ตามเจ๊นันมาเลยค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ กับเพื่อนๆ สบายสบายสไตล์เจ๊นันนะคะ วันนี้เจ๊นันกลับมาแล้วนะคะ ตามสัญญานะคะ สัญญากันไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ว่าเราจะมาทำ4ท่าในคลิปเดียว จบทุกปัญหาที่เพื่อนๆคาใจกันนะคะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ แต่เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เจ๊นันด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ มาเลยค่ะ เพื่อนๆเตรียมขวดน้ำไว้หรือยังคะ เหมือนที่เจ๊นันเคยบอกนะคะ วันนี้เราจะเอา4ท่ามารวมกันนะคะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมเตรียมตัวจับขวดน้ำขึ้นมาท่าแรกนะคะ กระชับหน้าอกนะคะ ก็คือ 1เห็นไหมหน้าอกเราจะเริ่มตึงนะคะ 2 ทำ10 ครั้งนะคะ ต่อ1ท่านะ 3 ค่อยๆทำช่วงทำเราเกร็งช่วงหน้าอกนะคะเพื่อนๆ 4 5 ท่านี้คือท่ากระชับหน้าอกนะคะ 6 7 8 9 10 กระชับหน้าอกนะคะ ยกต้นแขนท่าต่อไปนะคะ คือ 1เอาแขนกลางออกนะคะ ช่วงที่เรากางออกเราจะเกร็งแขนเห็นไหมคะ เกร็งช่วงกล้ามเรานะคะ 2 3 ท่านี้เรียกว่าท่ากระชับกล้ามแขนนะคะ 4 5 เวลาทำพยายามเกร็งไว้ด้วยนะคะ กล้ามเนื้อมันจะได้ขึ้นนะคะ 6 7 เห็นไหมคะ รู้สึกตึงๆไหมคะเพื่อนๆ 8 9 10 ท่าที่3นะคะ ท่าแบนหน้าท้อง แบนหน้าท้องก็คือลดกระชับกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ เราลดให้เหลือขวดเดียวนะคะเพื่อนๆ จับ ให้มั่นนะคะ เริ่มนะคะเพื่อนๆ ชูขึ้น 1 ช่วงที่เรายกขึ้นหน้าท้องเราจะตึงนะคะ 2 เห็นไหมคะ หน้าท้องเราจะเริ่มตึง 3 4 ทำช้าๆนะคะเพื่อนๆ เราเกร็งหน้าท้องนะคะ ช่วงที่เราขึ้นไปกั้นหายใจนะคะ 5 6 ดูโทรทัศน์ก็ทำได้นะคะ 7 8 เป็นไงคะเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างคะ 9 10มาท่าที่ 4 นะคะ สตองด้านข้างก็คือลดไขมันด้านข้างนะคะ มาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ จับให้ตรงนะคะ แล้วก็เอี้ยวไปทางด้านซ้าย 1แล้วกลับมาที่เดิม ไปขวา 2 10 ครั้งเหมือนกันนะคะ 3 เป็นการลดไขมันด้านข้างนะคะ 4รู้สึกเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ 5 สำหรับคนที่ไปทำตามเจ๊นันมาแล้วนะคะ 6 เป็นยังไงกันบ้างก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ 7 ทำแขนให้มันตึงๆนะคะเพื่อนๆ 8 9 10 1 เซตนะคะ ท่าละ 10 ครั้ง 1 เซตก็จะเท่ากับ 40 ครั้งนะคะ พอครบเซตหนึ่งเราก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะคะ ทำออกกำลังกายนะคะ เหมือนที่เจ๊นันเคยพูดไว้ก็คือทำได้แต่อย่าหักโหมนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำวันเดียวหลายๆชั่วโมงนะคะ ค่อยๆทำแต่ทำทุกวันให้สม่ำเสมอนะคะเพื่อนๆ 4 ท่านี้ก็คือ กระชับหน้าอกนะคะ ยกต้นแขนแบนหน้าท้องแล้วก็สตองด้านข้างนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าได้ผลยังไงก็เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆเข้ามาคุยกันตามใต้คลิปนะคะ ทำตามที่เพื่อนๆขอร้องแล้วนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ ยังไงวันนี้เจ๊นันก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนนะคะ กลับมาพบปะเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย